ไปดูตัวอย่างกันสักหนึ่งแอปนะครับกับ Super Pad นะครับ เป็นพวกมีโฆษณานี่แหละนะฮะ ถ้าเราจะใช้บริการเขานะครับ แต่ว่ารู้สึกมันจะง่ายและเล่นมันมากนะ ตอนนี้มาที่เพลง Hello มาเนี่ยนะครับ ก็ลองลองฟังดูก่อนนะครับ คุ้นไหมฮะ อ่า ผมลองเล่นดูก่อนนะ คือมันช่วยให้เราฝึกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราอะเข้าใจทำนองมันแล้วเนี่ย เราเอามาแต่งสั้นๆนะครับ ในแบบสไตล์เราเองอาจจะใช้ประกอบคลิปนะครับ หรือปรับเปลี่ยนเป็นทำนองสไตล์เราเองเพื่อจะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ แต่โดยเพลงตัวนี้ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะ แต่ว่าเราใช้วิธีง่ายๆไง แค่หาจังหวะมันนะครับ และสร้างดนตรีแบบเรียบๆง่ายๆขึ้นมา เพื่อใช้ประกอบคลิปได้ครับ หรือคลิปสั้นก็ได้ ไม่ใช่สิ เรียกว่าเสียงสั้นก็ได้นะครับโอเค ก็บันทึกได้ใช่ไหมเนี่ย นะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย บันทึกนะ นี่ปุ่มนี้เลย บันทึกได้ เอาละ ก็ลองเล่นดูสักหน่อยนะ
เลือกอาวุธตั้งแต่
เข้าหน้าโหมด เรียนรู้นะครับ และเริ่มกันเลยนะฮะ มันจะเหมือนยากขึ้นมานิดหนึ่งนะ เพราะมัน โอ้โห เอาใหม่ฮะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนก่อน ไม่ทัน ไม่ทัน สต็อปก่อน สาม สอง หนึ่งไม่ทัน มันต้องซ้อมหน่อย ประมาณนี้แหละนะฮะ ไปซ้อมกันเอง โอเคครับ มาสนุกกันต่อเลยนะครับ ได้เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ นะ ไปดูเบื้องต้นนะ Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Super Super Pad อ่า ของเล่นมีเยอะครับ Super Pad เหรอ น่าจะตัวนี้ใช่ไหม โอเค ขยายรูปให้ดูหน่อยฮะ New Kid มีเพลงเยอะนะครับ เอ่อ เซฟได้ด้วยใช่ไหม เออ แล้วก็โหลดให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งนะ อ่ะ ก็จะได้มาเป็น Super Pad ตัวนี้ เมื่อเข้าไปครั้งแรกแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราโหลดนะครับ ว่าเราจะเอาเพลงอะไรนะ ไปที่เมนูหลักก่อนนะครับ นี่แหละ มันจะเป็นหน้านี้ก่อน และเราก็ควรจะลองเล่นแบบ Super Easy Kit นี่แหละนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ห้า นะฮะ และข้างล่างมีอีกนะครับ ก็จะเป็น Top เป็นเกี่ยวกับทีวี Movie Game นะฮะ อ้าวอ้าวกดเข้าไปทำไม ลองโหลดพวก ห้า อันนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองฝึกเล่นดู ซึ่งมันจะเป็น step ที่ง่ายๆ เพราะมันบอกว่า Super Easy นะฮะ ผมชอบตัวนี้ครับ เสียงมันโอเคดีและทำนองมันใช้ได้เลยก็คือของ พับ จี เป็น Main Theme Remix นะครับ ลองเข้าไปดูเลย ก็จะมีโฆษณานิดหน่อยนะ เราข้ามไปเลย โอเคครับ เข้ามาแล้วนะ มันจะมีให้เราเรียนรู้ จากปุ่มนี้ก็ได้หรือปุ่มไหนล่ะ แถบนี้เลย ไปฟังกันดูหน่อยดีไหม แต่เลยครับ นี่ จังหวะดนตรีเป็นยังไง เห็นไหมมันจะง่ายๆ ก็จะมีอยู่สองปุ่มด้วย โอเค ลองฟังทำนองกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยินนะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง สองนิ้วช่วย อย่าง อย่างง่ายจะใช้นิ้วเดียวครับ โอเค และจังหวะสุดท้ายคือตัวเนี้ย มันจะดีหน่อย ชอบอย่างเงี้ย มันจะดับนะ เสียงกลองนะครับ ตอนนี้จะเป็นเสียงกลอง มันจะวนตลอดเลยนะ เป็นสัญลักษณ์ที่วนตลอดไม่มีหยุด วนตลอดไม่มีหยุดนะฮะ เป็นเสียงกลอง ซึ่งมันจะมีแค่บางปุ่มเท่านั้นที่ หรือบางชิ้นเท่านั้น ก็คือชิ้นสุดท้ายนะฮะ และในบางดนตรีนะครับ ตอนนี้ในดนตรีนี้มันมีไง แต่บางดนตรีอื่นไม่มีเราต้องกดหยุดเองนะ ลองไปฝึกดู ส่วนสีเขียวก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า เรียกว่าไงดี ก็แบ่งเป็นสีนะ ลูกเล่นมันอะ ส่วนสี กองนะฮะ หรือสีฟ้ามันจะเป็นกองนั่นแหละนะฮะ ส่วนพวกสีอื่นมันก็จะเป็นเบสนะ เป็นอะไรไม่รู้มันนะครับ ประมาณนั้น เป็นเบส เป็นกีตาร์ เป็น อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อิเล็กโทนบ้างอะไรไม่รู้แหละ เอฟเฟกต์นะครับ ก็ ตัวอย่างเลยนะ ว่าเพลงเมื่อกี้ เราเล่นดีๆนะ แล้วก็บันทึกไว้ เราก็จะได้ ออกก่อนเนาะ ออกจากการเรียนรู้นะครับ นี่มาที่เมนูหลักละ เมนูหลัก มันก็จะได้เป็นเพลงสั้นๆนะครับ ก็เพราะดี ซึ่งอาจจะหาได้จากในเกมแหละ เพราะอันนี้มันคือ พับ จี Easy หรือหาได้จากใน YouTube คิดว่า น่าจะเป็นแบบฟรีอะนะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วเราก็ เอาสั้นๆตรงนี้มาวนลูปใช้ประกอบกับเกมนะฮะ ที่เราจะนำเสนอ หรือบางคนเป็นพวกนักแคสเกมนะฮะ พับเกมเกี่ยวกับ การเล่นเกม พับ จี อะไรประมาณนี้ก็ไปใช้ทำนองพวกนี้มาเล่นได้เลย หรือเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงนะฮะ ลิขสิทธิ์ หรืออยากจะทำสไตล์ของตัวเองก็ ทำออกมาในดนตรีจังหวะของตัวเองเลยดีกว่าก็ได้นะฮะ เป็นต้นนะครับ ก็ใส่กันไป หรือเอาเฉพาะแค่จังหวะดนตรีเฉยๆก็น่าจะประกอบกับคลิปได้ดีพอสมควรแล้วล่ะครับ ลองฟังดู นะวนลูปครับ ไม่จบครับ จบด้วยสิ่งนี้ ผมถูกใจแบบนี้แหละนะฮะ งั้นเรามาลองดูว่าผมจะทำตัวคลิปเสียงสั้นนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะไว้สำหรับปิดเกม ปิดคลิปอย่างเงี้ย เราก็จะ มีอะไรที่มันสั้นๆ มันจะเรียกว่า jungle หรือเปล่า นะฮะ ประมาณนี้แหละ jungle นะครับ ถ้าอย่างยาวก็จะไว้สำหรับ intro ไปนะฮะ หรือใช้ประกอบคลิปไป ถ้าถ้าอย่างสั้นมันเหมาะกับเอาไว้ อ่า ไว้ปิดฉากจบฉากหรือเน้นอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ย แค่ดนตรีตัวนี้ทำนองเดียวนะฮะ แค่ตัวนี้ทำนองเดียวนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นประกอบคลิปในบางช่วงที่เราต้องการความตื่นเต้นได้เช่นกัน นะ มันแล้วแต่เราจะสร้างสรรค์นะครับ ลองดูนะ ซึ่งผมจะ ทำอยู่ประมาณกี่ครั้งดี สามครั้งอย่างเงี้ย มันก็จะยาวพอประมาณประมาณไม่กี่วิ แล้วเราก็ตัดเอาไปใช้ประกอบใน คลิปช่วงที่น่าสนใจนะ ส่วนใครที่เป็นแคสเกมอื่นก็หาทำนองเกมอื่นมาลองดูนะฮะ หรืออาจจะ ยืมเกมอื่นมามาสร้างหรือเอาดนตรีของ หนังเรื่องอื่นหรือการ์ตูนก็ได้หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าไปยืม จังหวะทำนองของมันมาแล้วเปลี่ยนไปอีกเพลงหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อ่ะลองดูนะ โอเคไหมล่ะ ก็พอใช้ได้เนาะ แต่ว่ามันน่าจะเจ๋งกว่านี้นะครับ ลองใช้ ปุ่มอื่นนะ ดนตรีอื่นมาช่วยประกอบ เป็นอะไรสั้นๆ และเป็นจิงเกิลที่ดู ดูมีลูกเล่น และก็มืออาชีพขึ้นมาอีกหน่อยดูดีกว่านะ เอาเป็นว่าผมก็จะใช้กลองเสียงตัวนี้ด้วยและอะไรอีก น่าจะจบด้วย เอาอย่างนี้ไหม สั้นๆอย่างนี้เลย จังหวะโอเคไหม ถ้าจังหวะไม่ได้ก็ลองดู จังหวะนี้โอเคนะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย ถ้าดนตรี ดูเหมือนจังหวะมันยังไม่ได้นะ ค่อยๆเล่นไปครับ อ่า ค่อยๆลอง ลองดูนะ เพราะว่ามันอาจจะใหม่สำหรับเราด้วยแล้วเรายังไม่รู้จังหวะมัน โอเค ไป ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ฮะ โอเคไหมครับ ประมาณนี้แหละนะ ก็ยังเล่นได้หลายแบบนะ เป็นไง ลองดังนี้ดีกว่า อีกคลิปหนึ่งนะ อีกเสียงหนึ่งที่เราจะทำเล่น เริ่มแรกก็ใส่ดนตรีกลองลงไปพร้อมกับ เสียงตัวนี้ พร้อมกับกลองนะ สองนิ้วเลยครับ เป็นยังไง เจ๋งไหมล่ะนะฮะไว้ปิดคลิปเลยเสียงนี้ ฟังใหม่ครับ ขอบคุณครับ
JAMESCOM Channel